นับว่าเป็นข่าวดีนะครับที่สาวๆมีความมั่นใจสวยฉลาดและเก่ง พร้อมที่จะเตรียมไปคว้ามง 3 สร้างชื่อให้กับประเทศไทยครับ อย่างกับนางงามรุ่นพี่อแมนด้า ชลิสาออบดัมที่เป็นตัวแทนสร้างชื่อให้กับประเทศไทยบนเวทีระดับโลก Miss Universe 2020 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง งานนี้นะครับผู้ก่อตั้งบริษัท TPN 2018 และผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand อย่างคุณปุ้ย ปิยาภรณ์ได้เผยครับว่า Miss Universe Thailand ปี 2021 จะมีการรับสมัครสาวงามในต้นเดือนกันยายนนี้ แล้วก็จะมีการประกวดในเดือนตุลาคมนี้ครับ อาจจะมาในรูปแบบของออนไลน์ หรือเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกัน รับรองนะฮะว่าปีนี้เน้นความพร้อมของสาวงามที่มาด้วยหัวใจยอดนักสู้ และความปลอดภัยขั้นสูงสุดตามมาตรการเพื่อตามหาสาวงามคว้ามงที่ 3 ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เนี้ยถ้าเรามีเทคโนโลยี 5G เนี่ย
เหมือนเดิมค่ะก็สมัครทางออนไลน์มาเพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็น social distance ด้วยอะไรด้วยก็สมัครออนไลน์เข้ามานะคะแต่ว่าก็คิดว่าสถานการณ์คงจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ถึงออนไลน์สักทีเดียวนะคะแต่พูดง่ายๆว่าเราจะเอา รูปแบบการจัดเนี่ยระบบ production เนี่ยมันจะเป็น virtual production มากขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามก็คิดว่าตอนนี้พี่ปุ้ยทำไว้2แผนเลยค่ะทั้งแผนที่เปิดล็อกแล้วเต็มที่กับแผนที่ต้องมี ยังมีการล็อกอยู่บ้างนะคะพี่ปุ้ยก็ทำไว้2ระบบแต่ว่ามันคงไม่ใช่ออนไลน์แบบแห้งๆแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากจะให้ห้วงของการประกวด Miss Universe Thailand 2021 นี้เป็นห้วงเวลาดีๆที่ทำให้ทุกคนได้มีความดีด้ามี passion ขึ้นมาในหัวใจบ้างก็ประกวดคงจัด ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นก็รับสมัครกันยาก็ไม่เร็วไม่ช้าพี่ปุ้ยว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังพอดีค่ะความพร้อมนะคะความพร้อมในที่นี้เนี่ยคุณไม่ต้องมากังวลหรอกว่าคุณจะพร้อมอะไรภาษาพูดได้แบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ไหม ฝันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเดินสับทะลุโลกาเนี่ยพี่ปุ้ยว่าปีนี้พี่ปุ้ยขอคนที่พร้อมในเรื่องของหัวใจ คุณพร้อมแล้วคุณมีหัวใจที่สู้ตายแบบที่อแมนด้าเขาทำไว้อะ อะไรมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นขอให้หัวใจเราสู้ปีนี้กองประกวดของเราก็มีไฮไลท์ในเรื่องของนำ policy เรื่อง COVID Control ขึ้นมาใช้ในกองประกวดซึ่งเราจัดระบบของเราขึ้นมาค่ะเราเรียกว่า COVID Control และในกองประกวดของเราก็จะมี COVID Manager คอยควบคุมด้วยค่ะวันที่ 6 เราจะจัดที่ XR Studio ค่ะของ True ค่ะ True 5G ก็ยังเป็น partner ที่น่ารักของเราแล้วก็ True ก็ต้องการจะนำศักยภาพทางด้าน XR ทางด้าน V-Room ทางด้าน Vertical Production ออกมาใช้อย่างเต็มที่เดี๋ยวคอยติดตามชมค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ